วันนี้จะพาตรวจสอบคุณภาพเฟซและก็คุณภาพเพจอีกรอบหนึ่งนะคะ หลายคนลืมวิธีการตรวจสอบคุณภาพเฟซและคุณภาพเพจ ถ้าเกิดว่ามันยังเขียวอยู่ แสดงว่าเราก็ยังสร้างรายได้ได้นะคะ ก็ให้เราลงคลิปต่อไป แต่ถ้าเกิดเขาขึ้นเตือนว่านั่นนู่นนี่มีความเสี่ยงหรือว่าผิดกฎอะไร เราก็แค่ไปลบออกนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ว่าตรวจสอบยังไงบ้างไปดูกันค่ะ เรามาตรวจสอบคุณภาพของเฟซส่วนตัวกันก่อนนะคะ ไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็ไปที่จุดสามจุดนะคะ พอเข้ามาแล้วก็ไปที่สถานะของโปรไฟล์กดเข้าไปเลยนะคะ กดเข้ามาแล้วจะมาหน้านี้นะคะ ให้เราไปดูว่าสามารถแนะนำโปรไฟล์เราได้ไหม คลิกเข้าไปดูได้เลยค่ะ เขาก็จะแจ้งว่าแนะนำได้ เพราะอะไรยังไงเขาจะบอกแต่ถ้าแนะนำไม่ได้เขาก็จะแจ้งเราอีกทีนะคะ ต่อไปไปดูการสร้างรายได้กันค่ะพอกดเข้ามาการสร้างรายได้ ตรงนี้ของเปิ้ลถูกจำกัดการสร้างรายได้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ แต่ถ้าของใครไม่โดนจำกัดรายได้ก็จะขึ้นว่าสามารถสร้างรายได้ได้นะคะ บังเอิญว่าของเปิ้ลเฟซส่วนตัวโดนจำกัดรายได้ค่ะ ถ้าใครอยากทราบว่าจำกัดเรื่องอะไร เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะคะ แล้วเราจะได้แก้ไขได้ถูกต้องค่ะ เป็นเคส by เคสไปนะคะ ต่อไปตรวจสอบคุณภาพของเพจนะคะ ไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพ หรือว่าเครื่องมือ หรือว่าการจัดการแต่ละเครื่องก็จะไม่เหมือนกัน พอกดเข้าไปแล้วนะคะ จะไปที่คำแนะนำเพจนะคะ ให้เรากดเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็มาดูสถานะของเพจ พอเรากดเข้าไปเขาก็จะบอกว่าเพจไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็การละเมิดมาตรฐานชุมชนก็คือไม่มีการละเมิดให้แสดง แต่ถ้ามีเขาก็จะขึ้นให้เห็นตรงนี้เลยนะคะ ต่อไปไปดูประสิทธิภาพของเพจนะคะ กดไปความสามารถแนะนำเพจได้ไหม เพจนี้ก็คือแนะนำได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้ไปดูการสร้างรายได้ การสร้างรายได้ของเรา เราสร้างรายได้อะไรได้บ้าง ถ้ามีการละเมิดก็จะขึ้นตรงนี้ ถ้าไม่มีเขาก็จะขึ้นบอกว่ามีไม่มีการละเมิดนะคะ กดเข้าไปดูแต่ละเครื่องมือได้นะคะ อันนี้ไม่มีปัญหาการละเมิดอะไร แล้วก็ถ้ามีกดเข้าไปดูแล้วก็แก้ไขได้ตรงนี้แหละค่ะ ถ้าเป็นตัวเขียวคุณก็ได้ไปต่อนะคะทุกคน